บอกให้ตามเยอะ
ครับผม
เพราะว่าเหมือนจะเป็นหนึ่งสามเก้าหนึ่งเก้าสามนี่แหละแล้วเรามากลับหนึ่งเก้าหนึ่งหก
ครับ ครับ
เนาะ
วันนั้นโชว์ให้ดูอยู่เป็นพี่มนตการนะครับ เป็นคนเขียนนะฮะ
ค่ะ
ครับ รอบนี้ก็มาแล้วนะครับ มาแล้วก็ตัวล่าสุดเลยครับผม แกให้ไว้เลย แกให้ไว้งวดหน้าเลยครับ ก่อนที่แกจะไปธุดงค์แกจะข้ามลาว
อ๋อ
เออผมก็งง
อ๋อ
เอ้า ปู่งวดนี้ยังไม่ออกทำไมงวดหน้าให้แล้วอ่ะ <laughs> ใช่ให้ไว้ก่อนก่อนที่ท่านจะไปภูเขาควายหรือไปไหนก็ช่างครับ
ให้วันที่สิบหกกุมภาก็ให้ไว้อ๋อ ค่ะไปธุดงค์
อันนี้ยังไม่ได้บอกใคร อันนี้ท่านยังไม่
อืม
นี่
ได้บอกใคร
แต่พี่เบาได้แค่นี้งวดที่แล้ว
โอ
ใช่ใช่ได้
ไม่ได้ นี่
้
เหมือนกัน
นี่นี่
อัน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 นี้คืองวดก่อนนะครับ
แต่ว่า แต่ว่าที่เขียนจะตัดสองตัวด้วย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ อันนี้ไม่ได้ตัด
ไม่ได้เอามา ไม่ได้เอามานะครับ
อันนี้ที่พี่บ่าวเขียนไว้
ครับ
อันนี้คือสถิติว่าที่ผ่านมาเนาะ
ครับผม
โอปอก็ได้หนึ่งหกหกหนึ่ง
ใช่ครับ สถิติเก่าที่ท่านเคยอยู่แต่ก่อนอยู่แถวบ้านผมเนาะ ถูกมาแล้วเก้างวดนะครับ เก้างวด เก้างวด แล้วก็ท่านก็ไปธุดงค์เหมือนอย่างนี้แหละครับ ที่แกหายไปเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
เก้างวดแล้วก็กลับมาสร้างวัดนะครับ แล้วก็มาบอกผมงวดนี้ เข้ามาสองงวดละ งวดนี้งวดที่สามนะครับ ก่อนที่ท่านจะไปข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ท่านจะไปธุดงค์
ค่ะ
เพราะว่าท่านสร้างเสร็จแล้ว ท่านก็จะไปธุดงค์แล้วก็จะกลับมานะครับ ท่านให้ต่องวดไว้ก่อนวันเลขออกเลย เป็นสูตรคำนวณ หรือว่าสูตรอะไรของท่านนี่แหละครับ หรือว่ามาจากไหนของท่านนะครับ ท่านบอกว่าท่านมั่นใจนะครับผม สองแปดสี่ นะครับ สองแปดสี่
ให้มาเม็ดเดียว
เม็ดเดียวครับผม สองแปดสี่
ค่ะ
แล้วก็ท่านบอกว่าอาตมาจะไปธุดงค์หลังหลังเลขออกอะครับผม
ค่ะ
หลังเลขออก ท่านก็เลยให้ผมต่องวดให้เลยนะครับ
ให้ไว้งวดวันที่สิบหกเลย
ใช่เลยครับ
ตัวใดค่ะ
แต่ว่าผมก็จะซื้อรวมกันนะ
ค่ะ
อ่า งวดนี้ผมก็เอา
เอาเป็นสองงวดเลย
ใช่ ท่านให้ไว้ก่อน ก่อนที่ท่านจะไปธุดงค์นะครับ ท่านให้มา แปดเจ็ดสอง ครับผม
พี่บ่าวเขียนให้หน่อย
แปดเจ็ดสอง
ครับสามตัว
งวดวันที่สิบหก
ครับ
กุมภาพันธ์ แต่ว่าโอปอจะเอามา
ครับ งวดนี้ด้วย
งวดนี้ด้วยแล้วก็ไปถึงงวดหน้าด้วย
ครับ ครับผม แปดเจ็ดสอง ก็ผม ผมก็ว่าปกติเลข อ่า คำนวณเนี่ย เลขออกแล้ว
มันถึงคำนวณได้
ถึงจะคำนวณได้ แต่ท่านบอกว่า ท่านก็ยิ้มนะฮะ
นี่แต่ยิ้ม
อ่ะ อ่า อาตมาให้เลย เพิ่นว่าอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ว่าจะเป็นปริศนา
ใช่ใช่ใช่ หลังเลขออกท่าน ท่าน ท่านบอกว่าจะไปธุดงค์ประเทศตรงข้ามอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ให้ไว้เลย แปดเจ็ดสอง นะครับ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้คือพระธุดงค์ตัวละแสน
ก็ ครับ
ก็
ที่ขอมา เอฟ ซี ขอมากันเยอะนะครับผม
ใช่
ครับ
เพราะว่า
ที่
เลขเม็ดเดียว
ครับ ที่มาตัวละแสนก็คือว่ามาจากญาติโยมนะครับผมที่พระอาจารย์ท่านเนี้ย ถ้าเกิดเอ่ยชื่อไปนี่คืออ๋อดังเลยแหละครับผม แล้วลูกศิษย์ลูกหารู้ว่าพระอาจารย์ปล่อยปุ๊บเขาก็จะไปซื้อตัวละหมื่นตัวละแสนอย่างนี้นะครับผม ก็เลยเป็นที่มาของพระธุดงค์ตัวละแสนนะครับ
ค่ะ ก็เลยเป็นฉายาให้ปู่
เป็นฉายาครับผม
เพราะว่าไม่สามารถที่จะเอ่ยนามปู่จริงๆได้
เอ่ยไม่ได้ถ้าเอ่ยนี่ดังเลยครับ อ่า เก้างวดติดจนเขาจ้างหยุดนะครับ จนเขาให้หยุดเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ ถ้า ถ้าเกิด ถ้าเกิดปล่อยต่อไปอาจารย์บอกว่า โอ้ย คงไม่ได้เหลือเป็นพระ
ก็เลยต้องเอาเป็นฉายาปู่เนาะ
ครับ ฉายา จะเป็นฉายานะครับผม ตัวละแสนนะครับ
ค่ะ
แปดเจ็ดสอง นะครับผม ท่านให้ไว้เลยครับ แต่ว่าผมก็จะมาซื้อทั้งสองอันเลยครับผม เพราะว่า มันเป็นปริศนาครับผม ผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมปู่ทำไมให้แบบนี้ใช่ไหม
เพราะว่าปกติสูตรคำนวณมันต้องหลังหวยออกใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ แกให้ไว้ก่อนเลย เพราะว่าปกติแกต้องโทรมาหาผมอยู่แล้ว หรือว่าเป็นปริศนายังไง อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าผมก็จะซื้อไว้งวดนี้ แล้วก็งวดหน้าผมก็จะซื้อไว้อย่างนี้ครับ
ค่ะ
เพราะว่าได้กับอาจารย์นะครับ
แต่งวดนี้ที่ปู่ให้ตัวไหนนะคะ โอปอ
สองแปดสี่
สองแปดสี่
ครับผม
แล้วก็ให้ไว้งวดหน้า
แปดเจ็ดสอง
โอปอก็เลยเอามารวมกันในงวดนี้ก่อน
ใช่ครับ
ให้เผื่อถึงเดือนหน้าเลยใช่ไหมครับ
ให้เผื่อถึงวันที่
ถึงสิบหก
สิบหก
โอ้ ให้เผื่อถึงงวดหน้าเลย
อ่างง งง <laughs> ไม่ต้องซ้ำกับใคร
<chuckles> ครับ
ไม่ต้องเอาเลขใครมากันว่าอย่างนี้นะ
ครับ
มันให้ไว้เลยครับ
ให้ก่อนเลย
ให้ก่อนเลยนะฮะ แปดเจ็ดสอง นะครับ ก็เป็นที่มาของพระธุดงค์ตัวละแสนนะครับ ก็เหลือแต่ชุดล่างอย่างเดียวนะครับ ที่ท่านยังไม่ได้ให้นะครับ
อ๋อ จะมีชุดบนแล้วก็ชุดล่างใช่ไหมคะ
ครับ ครับท่าน ท่านบอกว่าจะให้ อ่า สองหรือสามรอบแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ
ครับ รอบแรกบางท่านอาจจะไม่เห็นอย่างเงี้ยครับ มันจะมาเข้ารอบสุดท้ายบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ
ได้ข่าวว่าถ้าคนอื่นได้ยินชื่อนี้นี่ก็คือว่าเจ้ามือนี้จ้างให้เลิกปล่อยเลยใช่ไหมครับ
โอ้ถ้าได้ยินชื่ออาจารย์นี่คือเขาไม่ขายเลยครับ โซนนี้ก็คือเขาไม่ขายเลยนะครับ
ได้ยินปั๊บไม่
ใช่
งวดหน้าท่านให้ตัว
ขายเลย
แปดแปดเจ็ดสองครับผมงวดหน้าให้แปดเจ็ดสองเลย
ไหน แปดเจ็ดสอง
แต่ว่าผมก็จะเอางวดนี้อยู่นะครับ แปดเจ็ดสองเจ็ดสองใช่
เอารวมกันเลยเนาะ เพราะว่าเหมือนมันเป็นปริศนา
ใช่ เจ็ดสองเนี่ยครับผม ผมว่าชอบอยู่
แต่ว่าเราเน้นไปที่สองแปดสี่
สองแปดสี่ครับ งวดนี้ คือเลขออกปุ๊บแกให้ต่อเลยครับผม สองแปดสี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้ต่องวดหน้าเลย แปดเจ็ดสอง
ค่ะ
อืม ผมก็งง เพิ่งเจอ
ไว้ล่วงหน้ากันเนาะ
เพิ่งเจอนะฮะ
แต่ปู่ก็มีชุดสามตัวมาให้ต่องวดเลย แล้วก็จะมีชุดสองตัวอีกใช่ไหมคะ
ครับ ชุดสองตัวจะเป็นนิมิตฝันครับ
ค่ะ
เขียน เขียนใส่ไป
เขียนสองตัวให้หน่อยพี่ เอาจับสองตัวด้วย แปดสอง แปดสี่
ครับ
ค่ะ เราแยก แยกให้เลย
แยกให้เลยครับ
นะ
พระธุดงค์ตัวละแสน
ตัดสองตัวให้เลย
เดี๋ยวรอคัดลอกนะครับนะ
ค่ะ รอแป๊บหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าปกติแล้วโอปอไม่ค่อยอยากออกกล้อง
อืมไม่ค่อยครับ
งวดที่ผ่านมาก็เลยอยากออกอยากออกอยากแบ่งปัน
อยากออกครับ ก็คืออาจารย์บอกว่าถ้าอยากสร้างอ่ะก็ต้องออกเหมือนว่าอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เอาเอาของอาตมาไปนี่แหละ เพราะว่าผมเคยซื้อกับแกตอนตอนที่แกมาอยู่ใหม่ๆเก้างวดซ้อนนะครับผม แล้วท่านก็ไปธุดงค์ไปธุดงค์ แล้วก็กลับมา กลับมานี่สองงวดติดแล้วนะครับงวดนี้งวดที่สามนะครับ
ค่ะ
เลขท่านก็ถือว่าไม่เยอะนะ ไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าต้องตัดต้องตัด
ไม่เยอะค่ะ
ลองหน้าเนี่ยมันเขียนไว้แล้ว
เล่นเอา นะครับ ให้
เอาละเอียดยิบ
สามตัวหางเดียวแล้วก็สองตัวสามหางประมาณนี้ครับ
ค่ะ
เขียนให้ละเอียดแล้ว
ตัวเดียวนี่ปู่จะให้มาแค่หางเดียวเท่านั้น ใช่ไหมคะโอปอแต่ละ
แปดเจ็ดสองพี่บ่าว
อ๋อแปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสี่
โอ้ดีนะที่ตรวจ
แปดเจ็ดสองนะครับ
แม่รัดกับว่าแม่นเขียนน้ำกันบ่
บ่เขียนอยู่ มันตัวเล็ก
แปดเจ็ดสอง
อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
แปดเจ็ดสองเด้อ
ครับผม
ผิดพลาดทางเทคนิค
อ่านะครับ
โอเค
งวดหน้าเขียนไว้ให้แล้วนะครับผม
แต่ก็เอางวดนี้ด้วยก็ได้
เอามาร่วมกันก็ได้
อีกงวดหนึ่ง
เป็นรางวัลที่หนึ่งได้ไหม
<laughs> เออเนาะ
เนาะ เออว่ะ
<chuckles> อาจจะแม่นสามตัว
แปด แปดเจ็ดสองแล้วก็สองแปดสี่นะครับผมเลขหกตัว
สองแปดสี่แปดเจ็ดสองเออ
คือ
คือรางวัลที่หนึ่งอยู่
เนาะ
เออ
ให้ไว้ล่วงหน้า
อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ท่านให้แบบนี้เนี่ย
อืม
อ่าปกติ
ครับ
สามารถ
ท่านจะ
ให้ล่วงหน้ารู้ล่วงหน้าได้เลย
อ่าปกปกติท่านจะโทรมาบอกนะครับแล้วทำไมให้มาแบบนี้ผมก็งงอยู่
ตัวใดกับตัวเน้น
แปดอะไรเนี่ยสองแปดสี่ครับผมงวดนี้นะครับ
วงกลมหน่อยครับผม
อืม
สองแปดสี่
แปดสองสี่สองแปดสี่
อ่าท่านจะไปธุดงค์ท่านก็เลยให้ผมมาแปดเจ็ดสอง
ตัว
แต่ที่ท่านให้ตัวตรงๆก็คือสองแปดสี่
ครับ
มาวงกลม
มาในงวดวันที่
ทางนี้แป๊บนึง
หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ
หนึ่ง ครับผม
ส่วนแปดเจ็ดสองปู่ให้ล่วงหน้าไปเป็นงวดวันที่สิบหก
ล่วงหน้าเลย ครับ
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแต่ว่าโอปอจะจับสองแปดสี่แล้วก็แปดเจ็ดสองมาในงวดนี้
มางวดนี้เลยครับ
อืม
ก็ไม่แน่เหมือนเป็นปริศนา
หาเพิ่นนั่นหาเพิ่นบังไว้
ใช่ครับ
เพราะว่าปู่ไม่เคยให้แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
อืม
งวดหน้าก็ตามตัวนี้นะครับผมท่านให้ไว้นะครับ
ตามอีกได้เลย
ครับเผื่อติดต่อท่านไม่ได้นะครับ
เอา เอาทั้งงวดนี้แล้วก็งวดหน้า
ใช่เพราะว่าบางทีท่านไปต่างประเทศท่านอาจจะใช้ซิมเดิมไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ท่านก็เลยให้ไปก่อนนะครับแปดเจ็ดสองท่านจะไปไหนภูเขาไฟอะไรอะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันท่านจะไปไหน
ไปธุดงค์นะ
ครับ เห็นไหม
เพิ่นเลยให้ไว้เพื่อติดต่อบ่ได้
อีกแป๊บนึงครับ
ครับผม
โอ
แปด้เจ็ดสอง
ค่ะ
แล้วก็ สองแปดสี่นะครับ
แปดเจ็ดสองนี่เป็นงวดของวันที่สิบหกกุมภา
ใช่ครับผมต่องวดไว้เลย
ค่ะ ต่องวดไว้ให้เลย
ครับ
เหมือนเหมือนเพิ่นบอกล่วงหน้าไว้
ครับผม
ค่ะ แต่ว่า
เคยเคยครับงวดที่เคยซื้อท่านมา
ค่ะนี่สถิติของปลาพระธุดงค์เนาะค่ะ พระธุดงค์ตัวละแสน
แล้วก็ที่ว่าไปธุดงค์ท่านกลับมาก็ดู
ฉายาเพิ่นคือไหโอปอมาเข้าสองงวดแล้ว งวดนี้เป็นงวดที่สามเด้อค่ะ เพิ่นให้มาต่องวดเลยสามตัวนะคะ
จะไปธุดงค์ครับ เลขออก
ค่ะ ผู้ใดมัก
ท่านก็เลยให้ไว้ก่อน
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะ บอกถูกจนได้จ้างหยุดค่ะ จนได้จ้างบอกให้เซาบอกเลขค่ะ
สองตัวครับเหลือ
บอกปุ๊บถ้าเอ่ยชื่อพระธุดงค์ชื่อนี้โอ้เจ้ามือบ่ขายค่ะพี่น้อง ค่ะ คืออั้นทันทีเลยพอถ้าได้ยินชื่อคือเจ้ามืออั้นทันทีค่ะ หาบ่ได้พร้อมเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องถ้ามักกะจัดขัดกะผ่านค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
แต่สองตัวไม่ให้
ค่ะผู้ใดมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะ
สองตัว
งวดประจำวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอให้
สำหรับงวดหน้า
เอฟ ซี ทางบ้านท่านผู้ชมทางบ้าน ลำลำรวยๆเฮงๆปังๆในงวดสิมาเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้เจดำขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ